ไปเกลไป
เขาบอกว่าไงอ่ะโดนอะไรบ้าง
ขอดูก่อนนะไม่มั่นใจ เกลขึ้น
ขึ้นไงอ่ะ
กด E ดิ
กดไม่ได้
มีตังค์ปะเนี่ย
มี
ไม่หาที่กดดีเร็วๆหาที่กดก่อน
ฮัลโหล ไม่นะเอ้ยพี่นัทพี่เซนโดไว้ที่แลนด์
ที่ไหน
เออกูไปละ
พี่
ไหน
บอกอยู่ว่าพี่นั่งรถเครื่องอยู่ พี่นั่งรถไฟฮออยู่
พี่ทิมนั่งรถไฟหอดูนะ
เดี๋ยวรอที่แลนด์นะ
ครับ
เฮ้ยเกลขึ้นแล้ว
นานไหมเนี่ยรถไฟฮอเนี่ย
เพดานคำตอบ อ๋องั้นเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึงได้ไหมครับผมมาเที่ยวอยู่แป๊บนึงได้ไหม
เกลคุยเกลคุย นานไหมเนี่ย นานไหมเนี่ยรถไฟฮอเนี่ย
หลอกไหมเนี่ยหลอกไหมเนี่ยหลอกผมไหม
หนูดูรถไฟเหาะ
ผม
ฟ้านะเดี๋ยวรอโอเคปะ
โอเคครับกำลังไปครับแป๊บนึงนะผมขอแป๊บนึงครับ
น้ำ
ประมาณ10 นาที
1 0
ครับ ว้าย ทำไมไม่นั่งข้างๆกันอ่ะ
ไม่รู้มันนั่งไม่ได้หรือเปล่า
มันไปแล้ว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  แล้วมันไม่เห็นแรงเลยอ่ะ ไป เว้ย
นั่นดีมันใช่
โอ้ไม่เห็นเฉียวเลยมันช้า ไอเหี้ยใครวะข้างล่างอ่ะ เฮ้ยมาแรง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 
พี่แล้วมันจะตกรางหรือเปล่า
มันไม่ตกเขาทำมาดี มันจะชนมันจะชน
มันได้แค่รอบเดียวเหรอ
แรงจัด ใช่มันมีเสียงด้วย เฮ้ยลงไงอ่ะ
อย่าได้ดีว่ะ
ไม่ไปเล่นอื่นก่อนไปเล่นอื่นไปเล่นอื่นปะ ไปเล่นอื่นก่อนนะกลับมาเล่นอันนี้แล้วเรากดตังค์มานั่งคนละ500ไม่กดมันเท่าไหร่อ่ะเอ๊ะอันนี้เล่นได้ไหม
หนูตกมา 500
เฮ้ยนี่เล่นได้นี่เล่นได้รอด้วย เป็นไงอ่ะ เล่นไงอ่ะ ไม่เห็นขึ้นแบบเขาได้เลยอ่ะ
ต้องทำมือเป็นรูปตัว E ครับ
มันไม่เห็นมีให้ทำเลยอ่ะพี่ชาย
เนี่ยมายืนตรงผมดิมายืนตรงผมดู เนี่ยยืนตรงเนี้ยครับแล้วก็ทำมือเป็นรูปตัว E ได้ไหม
คือมันต้องอุ้มกันก่อนเปล่าวะมันบั๊กเปล่าอ่ะมันไม่เห็นมี
ไม่นะเนี่ยผมยังขึ้นได้เลย
มันไม่เห็นขึ้นได้เลยนะ มันใช้ตังค์เท่าไหร่วะนะ
ไอ
เขิน
<laughs>
ตังอะไรอ่ะไม่เห็นมันขึ้นเลยอ่ะ
<laughs> ใช่เหรอเนี่ยทำไมผมขึ้นอ่ะเนี่ยเยอะ
ใหญ่เลยเลยคนเดียว
เอาอ่ะ
เอ้า
กินเป็นสาวเลยนะ
<laughs> เอ้ยเล่นมาเล่น
คืออะไรอ่ะ
ชีช้าสวรรค์ พี่หนูเล่นชีช้าสวรรค์พี่ที
เกลไปไม่รอเลย
มันไปเองอะ พี่นี่
เกลไปไม่รอเลยอ่ะ
มันไป
งอนได้ไหมเนี่ย
มันไปเองนะพี่ทีม
พี่ขึ้นมาแล้วเกลพี่ขึ้นมาแล้ว
มันไปเองอะ
ไปเกลเราลืมเซนโย
ช่างมัน
เกลเราลืมเซนโย
พี่เขาให้กด F ทำไมอ่ะ
มันจะย้ายไปนั่งมันจะย้ายไปนั่ง
อ๋อ ไหนเรานั่งดูดิ ไม่เห็นมันได้เลย เอาออก มันนั่งดูหน่อยมันออกให้หนูเลยนะไม่จบเลย
อ้าวมันไม่นั่งเหรอ
มันออกเลยนะมันไม่จบรอบเลย
ไหนเราก่อนอันนี้ก่อน เกลอันนี้ขึ้นได้ แต่อันนี้เราไม่รอเซนโยก่อนเหรอ เดี๋ยวเราคนรอเซนโยก่อน นะเซนโยนานแล้วนะ กดชิปเดกดไปแล้วไปแล้วเกลไปแล้ว เริ่มแล้ว let's go
ยาฮู 3 2 1
ไป
ฮึบ พี่
สูงสูงสูง เกลมุมมองมุมคนที่หนึ่งมุมมองคนที่หนึ่งดู
พี่ระวังมันจะ จบแล้วเหรอ
อ้าว อะไรวะ100 บาทกู หาเพื่อนก่อนไปหาเพื่อน
หมดแล้วเหรอ
ไปหาเพื่อนก่อนแล้วค่อยกลับมา เขาเล่นรถไฟเหาะเกล เป็นคนเล่นรถไฟเหาะ บ๊ายบายเขาหน่อยเกลบ๊ายบายเขาหน่อย
บ๊ายบายนะฮู เขาสนุกเลยดู เฮ้ยทำไมเสียงมันยังติดหูดูอ่ะ
ก็เขาเล่นอยู่ไงมีคนเล่นอยู่ไง
อ๋อ
หายดังยัง
หายแล้ว
เขาเล่นอยู่ไงเมื่อกี้